ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ครับท่านผู้ชมครับผมอยู่กับดร.ไชยันต์ ชัยพรนะครับนะฮะ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เวทินและก็ท่านผู้ชมครับ
ครับอ่า ถึงตอนนี้ครับอาจารย์ครับคุณแพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วนะฮะอาจารย์มอง situation หรือว่า scenario ของการเมืองไทยที่จะเดินต่อไปเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
คือถ้าไม่มีเอ่อไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรของพรรคฝ่ายค้านเลยนะครับ
อือฮึ
ก็เราเราก็จะเห็นคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีไปเรื่อยๆจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยมาว่า
อืม
ไอ้ที่ร้องไปนั้นเนี่ยจะให้พ้นจากตำแหน่งหรือว่าให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิมซึ่งไอ้ระยะเวลาในการพิจารณาตัดสินเนี่ยในกรณีของตัวบุคคลนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเอ่อมันกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่ามี
อืม
time มี deadline เมื่อไหร่
ครับ
ต่างต่างกับเรื่องอื่นๆที่เสนอไปให้ทางรัฐศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาบางเรื่องเนี่ยก็กำหนดไว้สามสิบวันเรื่องเกี่ยวกับความขัดกันระหว่างร่างพระราชบัญญัติกับรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบอกไม่ได้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ว่าไอ้กรณีแบบเดียวกันเนี่ยเราก็จะพบว่าเคยเกิดขึ้นในสมัยพลเอกประยุทธ์ที่มีตั้งข้อสงสัยกันว่าจะอยู่เกินแปดปีนี่ขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อืม ครับ
หรือในกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็พบว่าก็ใช้เวลาของถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะของท่านพลเอกประยุทธ์ก็ประมาณเกือบเดือนกว่าประมาณเดือนกว่า
ประมาณสามสิบเก้าวันครับผม
นะครับ สามสิบเก้าวัน
อ่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยประมาณสามเดือน
อ๋อของประยุทธ์สามเดือนนะครับอ่ะ
อืม ครับครับอืม
ก็ก็ระยะเวลาถ้าสามเดือนก็แปลว่า เราอาจจะได้เห็น รัฐรัฐบาลนะครับภายภายใต้รักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิใจไทยไปอีกสามเดือนถ้าศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาเต็มที่
อืม ครับ
ที่คำว่าเต็มที่เนี่ยมันเป็นปีก็ได้ด้วยซ้ำไปแต่คิดว่าก็คงไม่นานขนาดนั้น
ครับครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
อืม
ตามรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ว่าก็ภายในสิบห้าวันที่ทางฝั่งที่ผู้ถูกร้องเนี่ยจะต้องยื่นเอกสาร
ครับ
ครับเพราะนั้นก็มันก็จะมีเวลาอันนี้ก็คือในกรณีที่ไม่ไม่มีความเคลื่อนไหวในพรรคฝ่ายค้านนะฮะ
อืม ครับครับอืมอืมแต่ตอนนี้พรรคฝ่ายค้านเขาก็เขาก็
ครับ
จับไม้จับมือบางคนแปลกใจด้วยซ้ำนะฮะทางคุณอนุทินสีน้ำเงินมาจับมือกับคุณเท้งสีส้มนะฮะแล้วมีการพูดถึงข้อเสนอเรื่องนะฮะจะดันคุณอนุทินเป็น นายกเฉพาะกิจในรัฐบาลชั่วคราวอะไรแบบนี้ฮะอาจารย์อืม
ครับ ก็เอ่อมันก็จริงๆว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดนะครับ เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเมื่อออกจากทางออกจากรัฐบาลแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องไปอยู่เป็นฝ่ายค้านนะครับ
ครับ
แล้วโอกาสที่พรรคในฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะหารือกันในการที่จะเดินเดินหน้า
อืม
ในฝั่งฝ่ายค้านทำอะไรได้บ้างก็เรื่องปกติ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราเคยได้ยินมาว่าจะมีการเสนอให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีพรรคประชาชนสนับสนุนเนี่ย
อืม
เราก็พบว่ามันเป็นมันเป็นแค่ความคิดของพรรคประชาชน เพราะคุณอนุทินแกก็พูดวันก่อนชัดเจนนะว่า
อืมอืม
จะพูดเรื่องนี้ไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้เราก็ยังมีนายกรัฐมนตรีที่หยุดยุติปฏิบัติหน้าที่แต่เขาก็ยังเป็นนายกอยู่
อืม อ่า ยังเร็วไป
อ่า
ยังคล้ายๆแบบนั้นอืมอืม
อ่า ใช่ครับ
อืมอืม
แต่ว่าสมมติสมมติว่าแนวทางที่พรรคประชาชนเสนอมันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ
แล้วพรรคประชาชนก็ประกาศด้วยซ้ำไปว่าจะลงคะแนนให้คุณอนุทิน แต่ว่าพรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลคือไม่มีไม่ไม่ไม่มีเก้าอี้ในคณะรัฐมนตรี
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องปกติคำว่าปกตินี่ไม่ได้อาจจะไม่ใช่ปกติในเมืองไทยนะ
อืม อืมอืม
คือในในในอังกฤษเนี่ยในอังกฤษมันเคยมีปัญหาว่าพรรคที่หลังจากเลือกตั้งทั่วไปแล้วเนี่ย
อืม
พรรคหลักสองพรรคเนี่ยมันไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งได้คะแนนเสียงเกินครึ่ง
อืม อืม อืม
มันก็จะมีปีหนึ่งที่พรรคแรงงานเนี่ยได้คะแนนมาที่หนึ่งแต่ไม่เกินครึ่ง
อืมอืม
ไอ้ขั้น ขั้นพรรคแรงงานเนี่ยจะไปจับมือกับพรรคอนุรักษ์นิยมนี่มันก็มันเป็นไปไม่ได้
อืมอืมอืม
เพราะเป็นคนละขั้วเพราะว่าระบบสองพรรคนี่สองสองพรรคนี่จับมือกันไม่ได้
ครับ อืม
ก็เลยไปคุยกับพรรคเสรีนิยมซึ่งเป็นพรรคที่สาม
อืมอืม
ที่เป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงมาเป็นลำดับสามในบรรดาพรรคทั้งหมดใหญ่ๆสามพรรค
อืม อืม อืม
แล้วพรรคเสรีนิยมเขาก็เขาก็ลงคะแนนให้
อืม
นะฮะให้ให้พรรคแรงงานเป็นรัฐบาลแต่เขาก็ไม่ได้ร่วมไม่ได้ร่วมเป็นรัฐบาลด้วย
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็หมายความว่าหลังจากที่พรรคแรงงานแถลงนโยบายแล้วพรรคเสรีนิยมก็ลงคะแนนให้จนกระทั่งได้เสียงเกินครึ่งก็เป็นเป็นรัฐบาลต่อไปได้แต่หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ในกรณีที่พรรคแรงงานเนี่ยมีการเสนอกฎหมายอะไรมาเนี่ย
อืม
พรรคพรรคเสรีนิยมหรือพรรคประชาชนเนี่ยเอาเทียบเทียบเคียง
ครับ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยเพราะไม่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็มีอิสระที่จะลงมติเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยได้
อืม อืม อืม
มันก็จะเกิดภาพแบบนั้นขึ้นมาซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับในประเทศอังกฤษแล้วก็อังกฤษไม่ค่อยเกิดบ่อยแต่ว่าประเทศในยุโรปมันจะเกิดบ่อย
อ่าอ่า อืม อืมอืม
แล้วมันก็นำมาซึ่งคำว่าประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนั้นเป็นเป็นเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ
อืม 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 อืมอืม
อ่าก็คือในในวันที่ลงมติไว้วางใจให้เป็นรัฐบาลอันนั้นก็เสียงข้างมากได้แต่ว่าหลังจากนั้นกลายเป็นเสียงข้างน้อยแล้วก็
อืม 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 ครับ
โหวตโหวตกันตามกรณีแต่ในบางประเทศในสแกนดิเนเวียเนี่ยรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยตั้งแต่วันที่เป็นรัฐบาลเลยคือว่าอย่างเงี้ยคือเนื่องจากประเทศไทยเรามักจะชินกับไอ้ระบบสองพรรคสองพรรคแล้วเราก็รู้สึกจะไม่ค่อย
อืม
happy กับระบบหลายพรรคนะฮะ
อืม อืม อืม
ว่าในในประเทศในยุโรปเนี่ยอย่างเนเธอร์แลนด์เบลเยียมเขามี พรรคที่เข้าสภาเยอะมาก แล้วก็ไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งได้คะแนนเสียงเกินครึ่ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการเป็นรัฐบาลผสมมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วเราเคยได้ยินนะพรรคบางบางประเทศเนเธอร์แลนด์หรือเบลเยียมเนี่ยใช้เวลาจัดตั้งรัฐบาลหลังจากเลือกตั้งทั่วไปแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม อือฮึ
เป็นเวลาปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืมอืม
จัดตั้งไม่ได้เลยเนี่ย
อือฮึ
ทีนี้ในกรณีของประเทศในสแกนดิเนเวียบางประเทศเนี่ยก็คือว่าเขาก็ปล่อยให้พรรคที่ได้คะแนนเสียงมากเป็นอันดับหนึ่งแต่ไม่เกินครึ่งเนี่ย
อืม
ได้เป็นรัฐบาลโดยที่ เสียงที่เหลือเสียงข้างมากที่เหลือเนี่ยเขาเขาไม่ได้ ลงคะแนนคัดค้าน
อืมอืม
เขาไม่ได้ออกเสียงคัดค้าน
อืมอืม
คือเขารู้ว่าถ้าคัดค้านมันก็ไม่มีพรรคไหนจะเป็นรัฐบาลได้หรอก
อืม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 
นะฮะ เขาก็ใช้แบบเนี้ยประนีประนอมก็คือว่าให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืมอืม
ที่ไม่มีใครมายกมือคัดค้านหรือเสนอคนอื่น
อืมอืม
อันนั้นก็เป็นอีกอีกแบบนึงที่เราควรจะต้องเรียนรู้ไว้
ครับครับแต่รู้สึกว่ากรณีนี้เนี่ยอ่าเอาเรื่องเอาเรื่องพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยก่อนนะฮะรู้สึกว่าพรรคประชาชนก็จะมี อ่า agenda หรือเงื่อนไขของเขาชัดเจนเนี่ยฮะว่าคุณอนุทินจะต้องเหมือนเป็นรัฐบาลแค่ในช่วงที่จะเปลี่ยนผ่านและนำไปสู่การยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ใช่ครับคืออันนี้ก็เป็นข้อตกลงของในประเทศในยุโรปหลายประเทศก็เคยมีข้อตกลงแบบนี้นะครับว่าเอาตอนนี้ให้ท่านเป็นรัฐบาลแต่ว่า
อืม อืมอืม อืม
ท่านจะต้องทำงานไม่เกินสามเดือนสี่เดือนหกเดือนอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อืมอืมอืม
ก็ก็ก็มีแต่ทีนี้ประเด็นคือว่าไอ้ข้อตกลงอันนี้เนี่ยมันจะเป็นจริงและจะรักษากันแค่ไหน
อืมอืม
ถ้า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 มันยังอยู่ในลักษณะของ
อืม
รัฐบาลอนุทินที่พรรคประชาชนไม่ได้ร่วมเป็นรัฐบาลแต่พรรคประชาชนมีเก้าอี้สสมากที่สุดในสภา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่พรรคประชาชนเนี่ย
อืม
จะใช้เสียงข้างมากของตัวเองเนี่ยในการที่จะไปล้มกฎหมายที่สำคัญสำคัญของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เป็นไปได้สูง
อืม ถูกนะฮะ
เพราะทำทำงานลำบากเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่รักษาสัญญาเนี่ยนะพรรคประชาชนก็จะมีวิธีเล่นงาน
ถูก อ่า อืมอืมอืมใช่ใช่
นะฮะแต่แต่แต่อย่างนี้ ไอ้ระหว่างทางเนี่ย บังเอิญพรรคพรรคอื่นๆเนี่ยเขาเกิดเข้ามาร่วมและเกิดได้เก้าอี้รัฐมนตรี
อ๋อ
และทำให้
อ๋ออ๋อ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีเสียงเข้มแข็งขึ้นมานะฮะ
อ่า อืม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 
อาจจะถึงขนาดที่เรียกว่าโอ้โหถ้าพูดแล้วมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะในประเทศไทยเรา
โอเคโอเคโอเคเข้าใจนะฮะ
เกิดเกิดพรรคเพื่อเพื่อไทยกลับมาอีกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า นะฮะอ่าอ่า
อ่ากลับมานะฮะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาอาจจะคิดว่า
อ่า
เขาอยู่ในภูมิใจไทยมาแล้วพอจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่านะฮะ
อ่าอ่าอ่าครับนะ
ก็ก็เพิ่มเพิ่มเข้าไปจนกระทั่งในที่สุดแล้วไอ้การ
อ่า
เสียงเสียงร้อยห้าสิบของพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอะไรกับรัฐบาลอนุทินได้เพราะฉะนั้นการ
อ่า
จะต้องทำตามสัญญาต้องยุบสภาภายใน สามสี่ เดือนก็อาจจะไม่เกิดขึ้นอาจจะกลายเป็นว่าไปยุบตอนนู้น ตอนครบวาครบครบวาระของสภาตอนสองห้าเจ็ดศูนย์
โอเค อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่าเป็นไปนั้นครับ
อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ สำหรับณขณะนั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ครับขนาดขนาดคนที่ไม่เคยคิดว่าประชาชนจะมาสนับสนุนคุณอนุทินก็ก็ต้องรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้แล้ว
อ่า อ่าโอเคโอเคก็ก็เข้าใจแสดงว่า อ่าณขณะนี้ซึ่งตรงวันนี้น่าสนใจอาจารย์ไหนๆเอาประเด็นนี้แล้วก็ต่อให้จบนะฮะคุณสิริกัญญามาบอกว่าอ่าคือจะเป็นใครก็ได้ถ้ารับเงื่อนไขของพรรคประชาชนได้ซึ่งหมายความว่านะสมมุติว่าจะเป็นพลเอกประวิตรนะฮะถ้ารับเงื่อนไขนี้ได้นะเงื่อนไขเรื่องนะฮะเฉพาะกิจนายกชั่วคราวอะไรแบบนี้นะฮะอ่าซึ่งซึ่งซึ่งแบบแปลแปลความได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าอาจารย์มอง
อ่า อ่ะก็ได้ข่าวว่าเห็นบอกว่ามีการไปคุยกับพลเอกประวิตรเมื่อวานคุณอนุทินไปคุยเรื่องจริงป่ะก็ไม่รู้นะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าคุณอนุทินเองแกคิดว่าถ้าต้องอยู่แค่สี่ห้าเดือนแกก็อาจไม่อยากเป็นก็ได้ก็ให้ลุงป้อมเขาเป็นไปก่อนเพราะลุงป้อมเนี่ยหมดคราวนี้ก็ไม่มีคราวหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถูกถูกถูกก็เป็นมีข่าวกระเซ็นกระสายมาแบบนั้นอืมอืมอ่า
ฮะก็ อ่ะ ให้ลุงป้อมเป็นแล้วลุงป้อมก็อาจจะทำให้สถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเนี่ยมันคลี่คลายได้เพราะแกก็ไม่ใช่ธรรมดา
อืม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะ แกก็สนิทสนมกับทหารนะครับแล้วก็
อืมอืม อืม
แต่ว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่อาจจะไม่อาจจะไม่ได้เกิดรัฐบาลอนุทินขึ้นนะฮะ
อืม
ก็คือว่าการที่พรรคประชาชนเสนอแบบเนี้ย ว่าจะลงให้กับคุณอนุทินแล้วให้รักษาสัญญาว่า สามสี่ เดือนยุบสภาขณะเดียวกันเนี่ย มันเป็นการส่งเสียงถึงพรรคเพื่อไทยด้วยว่าถ้าไม่อยากเป็นฝ่ายค้านและให้อนุทินเนี่ยซึ่งเป็น
อืม อืม
ไม่เบื่อไม่เมากันตอนนี้เนี่ย
ครับ
เป็นรัฐบาลนะ
อืมอืม
ก็ยุบสภาซะสิตอนนี้
ถูกถูกถูกอ่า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 
อ่าคือคือคือยุทธศาสตร์ของพรรคประชาชนเนี่ย จริงๆแกก็ไม่อยากให้ใครเป็นรัฐบาลแล้วก็ไม่อยากให้ใครเป็นรัฐบาลยาวต่อไป
ถูกถูก
เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ในนี้ถือว่าสุดยอดนะต้องถือว่าสุดยอดจริงๆ
อืม อืมคือก็บีบเดินเกมให้ไปสู่การยุบสภาในในในทุกทางที่มันจะทำที่จะมันจะเกิดขึ้นได้นะฮะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายุบสภาเร็วที่สุดเนี่ยก็คือคุณแพทองธารยุบ
อืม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  อ่าคุณภูมิธรรม
ไม่ใช่คุณภูมิธรรมยุบ
อืมอืมอืม ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราเราค่อยว่ากันต่อนะครับว่าคุณภูมิธรรมจะยุบได้ไหมนะทีนี้ผมมองกลับไปอีกที่อีกด้านหนึ่งนะฮะอาจารย์
ครับ
อ่าเพื่อไทยเนี่ยผมว่าตอนนี้เขาก็รู้แล้วอย่างที่อาจารย์พูดมาตั้งแต่ต้นว่าระยะเวลาไม่สมมติสามเดือนนะฮะในในเทียบเทียบกับคดีของพลเอกอ่าประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันมีการอ่าทำให้คุณชัยเกษมตอนนี้เนี่ยออกมาเปิดตัว
ครับ
ในพื้นที่สื่อแล้วหลังจากที่เมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีข่าวเลยแสดงว่าด้านหนึ่งก็เหมือนกับว่าอ่ะมันยังมีตัวอยู่นะ อาจจะเป็นคุณชัยเกษมก็ได้หรืออาจจะเป็นถ้าไม่ใช่คุณชัยเกษมก็อาจจะเป็นคุณพีรพันธ์ก็ได้อันนี้ก็จะโยงใยไปกับว่าที่ทำไมคุณพีรพันธ์ถึงไม่ยอมถอนตัวออกมาจากอ่าในพรรคร่วมรัฐบาลตามคุณอ่าอนุทินแบบนี้อาจารย์ นะ
ใช่ครับคืองี้ถ้าผมเป็นเพื่อไทยนะ แล้วถึงแม้คุณชัยเกษมจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าถ้าถึงเวลาคุณไทยทองหาต้องไปเนี่ยแล้วไอ้พรรคร่วมรัฐบาลขนาดนี้เสียงยังเกาะติดกันได้ขนาดนี้นะฮะ
อืม
ก็ต้องเอาคุณชัยเกษมมา
ถูก
คุณชัยเกษมมาแกจะไม่สบายไงก็อยู่ไปอีกสองสามเดือนสี่ห้าเดือนก็ว่ากันไปแทนที่จะทำไมต้องปล่อยให้อนุทินเป็นรัฐเป็นเป็นรัฐบาลอ่ะ
อ่าฮะ ถูกถูกถูกอ่า เลยฮะหรือชัยเกษมไม่ได้ก็ยังมีพีรพันธ์ ถูกไหมฮะ
อืม ผมว่าเพื่อไทยเขาไม่อยากให้ใครเป็นนายกหรอกครับนอกจากพวกเขาเองอ่ะ
นั่นนั่นหมายถึงว่าเห็นด้วยกับอาจารย์นะฮะแต่หมายความว่าถ้ามันไม่รู้คุณชัยเกษมก็สมมติว่าสุดท้ายแล้วไปไม่ได้อีกก็ยังมีคุณพีรพันธ์อยู่ใช่ไหมฮะเป็นอีกก๊อกหนึ่งอ่ะ
เออก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
แต่คุณพีรพันธ์เองก็ก็แผลเยอะนะในในถึงว่าช่วงนี้ก็นะฮะ
ว่า ใช่ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยจะให้คุณพีรพันธ์เป็นนายกแล้วพรรคเพื่อไทยจะได้ประโยชน์อะไรเมื่อเทียบกับให้คุณชัยเกษมเป็น
อืม อืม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 
เพียงแต่ว่าเราอาจจะคิดเยอะ
อืมอืม
คิดเกินว่าอ้าวคุณพีรพันธ์คือคือคืออยู่ข้างหลังก็คือพลเอกประยุทธ์ซึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นองคมนตรีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
คิดยาวคิดไปข้างบนไกลอะไรเงี้ยว่ามี support ผมว่าอันนั้นก็เป็นการคิด นะครับความเป็นความเป็นจริงเนี่ย
น่า
มันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าถ้าได้คน
ก็ อ่าฮะ
ของตัวเองเป็นนายกก็จะ safe กว่า
อ่าสมมุติว่าถ้าอย่างนั้นอาจารย์ถ้าไม่ไม่ไปจบที่คุณชัยเกษมแล้วแล้วก็ จบจบแค่นั้นแล้วนะฮะอ่าอย่างที่อาจารย์ว่าก็แปลว่ามันก็เหลือช้อยยุบสภาแล้วซึ่งก็ถ้าณเป็นคุณสมมุติถ้าเป็นคุณชัยเกษมคุณชัยเกษมก็ก็ได้ก็ก็ได้อยู่แล้วแต่ถ้า